ทีนี้พอพอหลัง
ตายวันเกิด
ใช่ทีนี้เราก็เหมือนไม่ค่อยเชื่อค่ะคือคือถามว่าเราไปดูดวงเนี่ยอะไรดีเราเชื่อคือเพราะว่าเราดูดวงมาเยอะไงฮะอะไรดีเราเชื่ออะไรไม่ดีเราไม่เชื่อเราจะเป็นคนแบบนี้เลยค่ะ
โอ้ดี ดีดี
อันนี้บอกว่าระวังจะเจออุบัติเหตุนะไม่จริงหรอกฉันทำบุญเยอะอะไรแบบนี้ค่ะจะเป็นนิสัยแบบนี้เลยค่ะแต่ถ้าอะไรดีเนี่ยจะรวยนะเนี่ยจะถูกรางวัลนะอู้รางวัลที่หนึ่งแน่นอนอะไรเงี้ยค่ะจะเป็นคนแบบนี้ไปเลยทีนี้เราก็ไม่เชื่อแต่ปรากฏว่ามันก็สิ่งมหัศจรรย์นะคะ
เออ เออ
ท่านก็บอกว่าอุ้ยรออวัยวะนานหน่อยนะก็มาบอกมาบอกครอบครัวค่ะว่าน่าจะมาถึงอีกประมาณน่าจะไม่เกินสิบหรือสิบห้าวันจำไม่ได้ปรากฏว่า อีกไม่ถึงอาทิตย์อะค่ะ มาถึงก่อนวันเกิดเราหนึ่งวันแล้วหมอสั่งผ่าตัดเราทันทีในวันต่อมาคือวันเกิดเรา
เร็ว
แล้วเราก็ช็อกกันตรงที่ว่า พรุ่งนี้วันเกิดฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็นึกถึงหมอดูไงคะว่าหมอดูบอกว่าฉันจะตายวันเกิดอะไรอย่างเงี้ย
เป๊ะ เป๊ะ อ่า นั่นดิ
อะไร
นี่แหละที่ทำให้ผมแบบว่า <laughs> ผมไปเข็นเขาเข้าห้องผ่าตัดอ่ะ
นึกถึงเหตุการณ์หมูกระทะเลย่เธอ
ใช ใช่เหมือนกันเลย
เดี๋ยวออกมาไปกินหมูกระทะกันนะ
นั่นแหละผมก็เลยโอ้โหแล้วมาดูกับประจวบกับหมอดูมันจะต้องตายหรือว่าเกิดใหม่วันวันเกิดของตัวเองนะแล้วมันเป๊ะเลยคุณบ๊วย มันเป๊ะคือเขาทำนายมาเป๊ะแล้วเฮ้ย ขอเป็นว่ารอดออกมาเถอะคุณจะสามเปอร์เซ็นต์ก็เรื่องของคุณเนี่ยคุณจะปากเบี้ยวหรือคุณจะอะไรก็เรื่องของคุณน่ะคุณรอดมาเถอะเดี๋ยวจะดูแลเอง